สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับการทำ Scratch Game ของเรานะครับ ไปเป็น Application นะครับแบบ Android นะครับไม่ใช่ iOS นะครับมีวิธีการทำอย่างไรนะครับ ในที่นี้นะครับโปรเจกต์งานนะครับถูกสร้างจากออฟไลน์นะครับเพราะว่าเป็นโปรแกรมที่โหลดลงมาแล้วก็มาสร้างแบบออฟไลน์นะครับ เมื่อเราทำเสร็จเซฟงานแล้วนะครับ เวลาเราจะทำเป็น Application นะครับเราก็จะต้องนะครับ ทำการอัปโหลดงานของเราขึ้นไปบนออนไลน์เสียก่อนนะครับ วิธีการทำอย่างไรนะครับ การอัปโหลดขึ้นออนไลน์นะครับ ให้มาที่เมนูไฟล์นะครับ แล้วก็มาที่ Share to Website ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับก็จะปรากฏหน้าต่างขึ้นมาถามนะครับว่า your Scratch name นะครับ ก็คือ username ใน Scratch ของเราชื่ออะไรแล้วก็ password นะครับ ซึ่ง username password ตรงนี้นะครับ เราก็จะต้องมีการไป sign up นะครับ หรือว่าสมัครก่อนนะครับ อยู่บนออนไลน์นะครับ ในที่นี้นะครับผม สมัครไว้เรียบร้อยแล้วก็จะกรอกชื่อเลยนะครับ แล้วก็ password นะครับ จากนั้นก็กดโอเคนะครับ รอสักครู่นะครับ ถ้าอัปโหลดสำเร็จนะครับ ก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาแล้วนะครับ Your project has been uploaded นะครับ to Scratch นะครับ .mit.edu นะครับ ตอนนี้คืออัปโหลดงานของเราขึ้นไปบนออนไลน์เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เว็บนี้นะครับ กดโอเคนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ไปเปิดเว็บขึ้นมานะครับ เราก็เข้าไปที่เว็บ Scratch นะครับ .mit.edu นะครับ แล้วก็ enter เข้าไปเลยนะครับ ถ้าเรายังไม่ได้เคยนะครับ สมัครนะครับ เราก็ต้องสมัครนะครับ sign up ก่อน แล้วก็ sign in เข้ามาหรือว่า log in เข้ามานะครับ ในที่นี้ของผม log in เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเราเปิดนะครับ scratch.mit.edu เรียบร้อยนะครับ เราก็มาคลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่ผลงานของฉันนะครับ คลิกเข้าไป เราก็จะเห็นนะครับ งานที่เราอัปโหลดขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็คือชื่องานว่าแบบทดสอบสุ่มไม่ซ้ำนั่นเองนะครับ จากนั้นขั้นตอนต่อไปนะครับ เมื่อเราเห็นงานบนออนไลน์แล้วเราคลิกไปที่ See Inside ตรงนี้นะครับ เราก็รอสักครู่นะครับให้โปรแกรมโหลดงานของเราขึ้นมาก่อนนะครับ เมื่อโปรแกรมโหลดงานของเราขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะ Copy ตรงนี้นะครับคลิกเข้าไปนะครับ เราต้องการเฉพาะตัวเลขนะครับ ต้องการเฉพาะตัวเลข เพราะฉะนั้น คลุมดำเฉพาะตัวเลขนะครับ คลิกขวา แล้วก็คัดลอกนะครับตัวนี้เป็นเลข ID ของโค้ดเกมของเรานะครับ จากนั้นเมื่อคัดลอก ID ตรงนี้เสร็จนะครับ เปิดแท็บใหม่ขึ้นมานะครับ เราจะไปที่เว็บที่ชื่อว่า Phosforus นะครับ เราก็พิมพ์ phosphorus.github นะครับ .io นะครับ เดี๋ยวทุกลิงก์นะครับที่เข้าไปเดี๋ยวจะแปะไว้นะครับใต้คลิปสอนก็แล้วกันนะครับ จากนั้นกด Enter เข้าไปนะครับ เมื่อเปิด Phosforus ขึ้นมานะครับ เราจะเห็นว่ามี URL ตรงนี้นะครับ scratch.mit.edu/project นะครับ slash คลิกลงไปหลัง slash ตัวนี้นะครับ แล้วก็วางนะครับ วางตัวเลขของเราที่เราก๊อปมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ รอสักครู่นะครับ มันก็จะทำการเปิดโปรเจกต์ของเราขึ้นมาแบบนี้นะครับ เมื่อเราเห็นโปรเจกต์งานของเราเรียบร้อยนะครับ ให้เราคลิกไปที่คำว่าแพ็กเกจตรงนี้นะครับ คลิกเลยนะครับ เมื่อแพ็กเกจเสร็จนะครับ เราจะเห็นว่าเป็นการเปิดหน้าต่างเกมของเราขึ้นมาแบบเต็มจอนะครับ ให้เรานะครับคลิกลงไปตรงนี้แล้วก็คลิกขวา Copy นะครับทำการคัดลอก URL งานของเราทั้งหมดนะครับใน Phosforus จากนั้นเปิดแท็บใหม่ขึ้นมาอีกแท็บหนึ่งนะครับ ทีนี้เราจะเป็นเว็บที่ทำการแปลงจากเว็บไซต์นะครับเป็น Application นะครับ พิมพ์ แอปนะครับ พิมพ์คำว่าแอปขึ้นมาก่อนนะครับ แอป ชื่อแอปนะครับ AppGeyser นะครับ appgeyser.com นะครับ AppGeyser นะครับ .com นะครับ กด Enter นะครับ เมื่อเปิดเข้ามาที่เว็บ appgeyser.com นะครับ เราก็มาปุ่มนี้เลยนะครับ สีเขียวตรงนี้เลย create now for free นะครับ คลิกลงไป จากนั้นนะครับ มาที่ตรงนี้ครับ เว็บไซต์นะครับ มันจะมีให้เราเลือกว่าเราจะสร้างแอปจากอะไรนะครับ ในที่นี้เราจะสร้างแบบเว็บไซต์นะครับ ให้เราคลิกเข้าไปที่เว็บไซต์ตรงนี้นะครับ เมื่อเข้าสู่หน้านี้แล้วนะครับ ให้ทำการนะครับวาง URL ที่เราก๊อปมาตรงนี้นะครับ คลิกแล้วก็คลิกขวาวางลงไปนะครับ จากนั้นนะครับเลื่อนหน้าจอลงมานะครับ เลื่อนหน้าจอลงมาหลังจากที่วางตัวนี้เสร็จนะครับ แล้วก็เลื่อนหน้าจอลงมา มากดที่ปุ่ม next ครับ จากนั้น App Name นะครับ App Name เราตั้งชื่อเลยนะครับ เราจะตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมจะตั้งชื่อว่า Quiz Random นะครับ จากนั้นเมื่อตั้งชื่อแอปเสร็จก็กด next ได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นคำอธิบายจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ description นะครับ ถ้าเราอยากใส่เราก็ใส่ได้นะครับ quiz นะครับ จากนั้นกดปุ่ม next ต่อนะครับ ถึงตรงนี้นะครับโปรแกรมจะให้เราเลือกว่าเราจะใช้ไอคอนแอปนะครับเป็นแบบไหนนะครับ default icon ก็คือเขาเลือกให้เราแล้วนะครับ แต่ถ้าเราต้องการทำเป็นไอคอนของเราเองเราก็มาที่ custom นะครับ ในที่นี้จะขอใช้ default icon ของเขาก็แล้วกันนะครับ แล้วเราก็กด next ต่อได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเราใส่ข้อมูลครบแล้วนะครับ หน้าสุดท้ายก็จะเป็นปุ่ม create นั่นก็คือการสร้างเป็นแอปนั่นเองนะครับ เราก็คลิกหนึ่งครั้งได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้มาถึงหน้านะครับการทำเป็น Application ให้เราเรียบร้อยนะครับ ทีนี้นะครับก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาแบบนี้นะครับ Improve your app นะครับตัวนี้เราก็ปิดไปได้เลยนะครับไม่มีอะไรนะครับถ้าเราเลื่อนหน้าจอลงมานะครับ มันก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับ ตรงนี้นะครับ สามารถที่จะ Publish ไปที่ Google Play Store ได้เลยนะครับ หมายความว่าส่งขึ้นไป Play Store ได้เลยนะครับ ตรงนี้แต่ก็จะมีการเสียเงินนะครับ ทีนี้นะครับ Download your app นะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเราต้องการที่จะนำไปติดตั้ง หรือว่าไปทดลองใน smartphone ของเรานะครับ เราก็คลิกดาวน์โหลดตรงนี้มันก็จะอธิบายนะครับ มีคลิปสอนด้วยนะครับตรงนี้นะครับพอเราคลิกดาวน์โหลดเสร็จนะครับ รอสักครู่นะครับ จนกว่าจะเห็นวงกลมปุ่มดาวน์โหลดสีเขียวนี้นะครับ จากนั้นให้เราคลิกหนึ่งครั้งนะครับ เป็นการดาวน์โหลดนะครับ ลงมาที่คอมของเรานะครับ รอสักครู่นะครับมันก็จะปรากฏหน้านี้นะครับ เป็นไฟล์ apk นะครับ quiz random นะฮะ จากนั้นเราก็เลือกว่าเราจะเก็บไว้ที่ไหนนะครับ ในที่นี้นะครับ ผมจะขอเก็บไว้ที่ desktop ก็แล้วกันนะครับ จากนั้นก็กด save ได้เลยนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อทำเสร็จนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาขึ้น smartphone นะครับ จะเอาไปใส่ใน Google Drive นะครับของ smartphone นะครับ เพื่อให้ง่ายนะครับ ผมก็จะไปที่นะครับ Google Drive ของตัวเองนะครับ มาที่ Google Drive ของตัวเอง จากนั้นนะครับผมก็จะมาที่ใหม่นะครับ แล้วก็มาที่อัปโหลดไฟล์นะครับ จากนั้นก็จะไปที่ Desktop นะครับ แล้วก็มาเลือกไฟล์ Quiz Random นะครับ ที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วก็กด Open แล้วก็รอสักครู่นะครับ เรารอให้ตัวนี้อัปโหลดให้เสร็จก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ อัปโหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ พออัปโหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะไปที่ smartphone ของตัวเองละทีนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็จะไปที่ Google Drive นะครับใน smartphone นะครับ เห็นแล้วนะครับเป็น Quiz Random นะครับที่เราอัปโหลดมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วก็แตะเข้าไปเลยครับแตะตัวนี้เข้าไปนะครับ โปรแกรมก็จะทำการนะครับ ดาวน์โหลดนะครับจาก Google Drive ลงมาที่ smartphone ของเราตอนนี้นะครับ จากนั้นก็ให้เราติดตั้งนะครับ เราก็ติดตั้งเลยนะครับ จากนั้นอยู่ข้างล่างนี้นะครับ ยกเลิกกับติดตั้ง เราก็กดที่ติดตั้งเลยนะครับ กำลังติดตั้งนะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดเปิดดูได้เลยนะครับ แตะไปที่เปิดนะครับ เราก็จะเห็นนะครับ ตอนนี้กำลังโหลดแอปของเราขึ้นมาใน smartphone ของเราแล้วนะครับ Phosforus นะฮะ นี่ก็คือ Game นะครับ ลองขยายดูซิ เล่นเต็มจอนะครับ เราก็แตะเข้าไปเล่น Game ได้เลยนะครับ What is this นะครับตอนนี้คือภาพอะไรนะครับ ถ้าเราแตะนะครับ What is this นะครับเราก็แตะเล่นได้เลยนะครับ Rabbit Giraffe นะครับ Game over นะครับ โอเคนะครับ นี่คือนะครับทั้งหมดนี้นะครับเป็นการนะครับสร้าง Application นะครับจากโปรแกรม Scratch นะครับ เอาลงเป็น Application ใน smartphone ทำอย่างไรนะครับ ยังไงก็ไปลองทำตามนี้ดูนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ